4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา10จังหวะเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปหมุนไหล่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนไปข้างหน้าหมุนเมื่อกี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วอร์มร่างกายก่อนนะคะแป๊บนึง อบอุ่นร่างกายก่อน2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10นับ10จังหวะ อันนี้บริหารไหล่ค่ะ ผู้ใดไหล่ติดบริหารท่านี้เด้อเล่นโทรศัพท์บ่อยๆเล่นโทรศัพท์ดูไหล่มันติด ต้องบริหารท่านี้ค่ะ ไหล่จะได้ไม่ติด 3 4 5 6 7 8 9 10เอาบริหารไหล่ก็ค่อยไปเอว ไปเอวค่ะเอว หมุนเอวก่อน เอวมาเอวมา2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้าง 2 3 4 6 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างค่ะ บริหารเอวค่ะบริหารเอวเอวจะได้กิ้วกิ้ว ผู้ใดอยากเอวกิ้วมาเด้อค่ะบริหารเอวค่ะ เอวสิได้กิ้วกิ้ว เอวบางร่างเล็กเหมือนคุณครูอ้อยเลย สลับข้างค่ะสลับข้าง สลับข้างนับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป จากเอวก็จะไปสู่ขาก็เอาสะโพกก่อน บริหารสะโพกแป๊บหนึ่ง แม่ครูแม่ครูสวัสดีค่ะแม่ครูแม่ครู เดี๋ยวเราไปหายายเล็กก่อน